หมู่เหล่าครับร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ร่วมกับพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนทุกหมู่เหล่าเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีครับ และขณะนี้นะครับได้เข้าสู่ การแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนประกอบเพลง King of Kings
โดยการแสดงโดรนในครั้งนี้นะคะ ใช้โดรนจำนวน หกร้อยห้าสิบ ลำค่ะ ระยะเวลาในการบิน ห้า นาที ยี่สิบ วินาทีนะคะ โดยการแสดงในครั้งนี้ใช้โดรนที่สร้างแล้วก็พัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นโดยฝีมือคนไทย โดยเยาวชนที่ผ่านการอบรมจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ซึ่งโดรนนั้นก็จะมีการเรียงตัวทั้งในรูปแบบ สอง มิติและ สาม มิติค่ะ ซึ่งการเรียงตัวในรูปแบบ สาม มิตินั้นต้องแม่นยำทั้งการคำนวณพื้นที่ การวางจุดของโดรนแต่ละลำนะคะ เพื่อทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไล่ลำดับกันไปค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตีกังสดาล หนึ่งครั้งเป็นการสิ้นสุด การร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโคมเทียนคืนแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเสด็จ พระราชดำเนินไปประทับพระราชอาสน์ณที่เดิมเพื่อทอดพระเนตรการแสดง ทั้งสามชุดนะครับโดยเริ่มจากชุดที่หนึ่ง การแปลอักษรภาพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยอากาศยานไร้คนขับประกอบบทเพลง King of Kings และนี่เป็นภาพที่สองของการแปลอักษรนะครับเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นสังคีตกวีและนักดนตรีที่ชาวโลกยกย่องครับทรงพระปรีชาสามารถในการทรงดนตรี ทรงพระราชนิพนธ์เพลงแยกและเรียบเรียงเสียงประสาน ทรงเป็นครูสอนดนตรีแก่
เทียมเทพไทยสดุดีไว้ หนึ่งเดียวนี้
และภาพนี้นะครับเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่มีพระราชปณิธาน ที่จะสืบสานรักษาต่อยอด ในสิ่งที่ สมเด็จพระบรมชนกนาถ ได้ริเริ่มไว้ โครงการตามพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวไทยที่ดีขึ้นครับ ขณะนี้ โดรนกำลังแปรอักษรเป็นภาพสุดท้ายนะครับ ซึ่งภาพนี้ครับ หากจำกันได้ ทุกวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนะครับ เราจะร่วมกัน จุดเทียน ถวายพระพรชัยมงคล และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีการสิ่งที่ทุกคนรอเฝ้าชมกันอยู่ก็คือ การจุดพลุเฉลิมฉลอง เพราะนอกจาก จะเป็นวันคล้าย วันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้ว ก็เป็นวันพ่อแห่งชาติและเป็นวันชาติด้วยครับ โดรน แปรอักษรภาพสุดท้ายก็คือพลุ เฉลิมฉลองเนื่องในวันชาติครับ ซึ่งเป็นการจุดพลุแบบที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะนะครับ ไม่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อสุขภาพและก็ เพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ